ลุ้น ผลสำเร็จ รอลุ้นผลสำเร็จ กิ่งสุดท้าย <coughs> โอ้ย ทั้งไอทั้งจามพี่น้องเอ้ย กิ่งสุดท้ายแล้วแต่เป็นกิ่งใหญ่นะคะเนื่องจากว่ามันเป็นลำต้นนะคะ เป็นกิ่งที่เป็นลำต้นมันก็จะใหญ่หน่อย ลุ้นมากลุ้นลุ้น คุณลุงก็ค่อยๆทำ แล้วก็พักหายเหนื่อยไปด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นกิ่งใหญ่อยู่ ไม่มีเลื่อยละเลื่อยหักแล้วนะคะ ก็ต้องใช้มีดอิโต้แหละ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ว่าถ้ามันแก่แล้วนะคะมันนานใช่ไหมลำต้นนี้มันก็จะนานกว่ากิ่งเนาะที่เกิดมามันก็จะแข็งเหมือนกันแหละ ถึงแม้ว่าจะเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งนะไม่ได้กินหรอกมีดอิโต้นี่ ถ้ากิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็มีดไม่สามารถตัดขาดได้ง่ายๆนะต้องใช้เลื่อยนะคะ ใช้เลื่อยค่อยๆเฉือนค่อยๆเฉือน ตัดเข้าไปแต่มีดอิโต้นี่ใช้แรงนะคะใช้กำลังใช้แรงสับแบบต้องฉับๆต้องใช้กำลังเยอะเหมือนกันนะคะ กว่าที่มันจะหักได้ รอลุ้นรอลุ้น คุณลุง ป้าไปดึงกิ่งไม้ซอย มือของป้าก็เลยเหนียวยางโดนยางของต้นตีนเป็ดนะคะ เหนียวเชียว จับโทรศัพท์เหนียวไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห เมื่อสักครู่นี้กิ่งใหญ่ที่อยู่สูงขึ้นไปตรงนั้นลงมาป้าถ่ายไม่ทันเนาะ แต่ตอนนี้ก็จะลุ้นกิ่งสุดท้ายนะคะเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ <laughs> คุณลุงพยายามที่จะดันมันให้มันหักลงแต่มันก็ยังเหลืออยู่เยอะนะคะมันก็เลยไม่หักง่ายๆ ดันลงมาก็กระถางดอกไม้ของดิฉันอยู่ข้างล่างเลยคุณลุง ต้นอินทผา ไม่ใช่อินทผลัม อะไรนะ อึ๊บ ว้าวเรียบร้อยเสร็จสิ้นสำหรับงานของการตัดแต่งกิ่งวันนี้นะคะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคุณลุง พลังเยอะพลังยังเยอะนะจ๊ะ